โอเค ตอนนี้อยู่กัน Melon Playground อาจจะงงว่าผมมาแค่ทำไม ก็ก็ผมจะบอกอะไรให้นะ มีคอมเมนต์นึงบอกว่าต่อรถยังไง ผมก็ต้องมาทำนะครับ อืม นี่มันทำอะไรวะละ จริงๆก็ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะ เออขี้เกียจนั่นแหละ เออหยอดหยอดหยอด ผมจะมาแนะนำวิธีผมจะมาให้ดูนะว่าวิธีต่อรถทำยังไงนี่ ให้เรากดตรงนี้นะนี่ กดตรงนี้ นี่ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นี่ เลื่อนมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าใครมันเนี่ย ถ้าใครไม่รู้ว่าให้เรากดตรงนี้นะ นี่ มันก็จะเลื่อนลงได้ วิธีต่อรถก็ง่ายๆครับ ง่ายๆง่าย นี่แค่เรากด stop นี่ เห็นไหมกด stop ตรงนี้นะ นี่ นี่ที่ผมกดอยู่นี่ แล้วก็ทำเป็นโคนอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บ ให้เราเลื่อนมาที่ล้อครับ แล้วก็กดล้อ อ่า แล้วก็ปัดให้มันตรงๆนี้ เออ อือฮึ โอเค แล้วก็วิธีแบบทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจะอยู่ได้ไง เราต้องยึดน็อตคันนี้ แนะนำแนะนำให้เป็นน็อตอันนี้นะครับ อืม หนูว่าถ้าผมทำผิดพลาดอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเทสดูก่อน นี่ครับ ที่ต่อรถนะครับนี่ ที่ต่อรถ มันก็จะได้แล้ว หรืออีก หรือว่าใครขี้เกียจแบบมาตั้งถ่ายทำเงี้ย ต้องอันนี้ก็มีนะครับนี่อันนี้ เออ หรือว่าถ้าใครแบบ นี่ มีอย่างนี้ก็มีนะครับผม วิธีก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะแตกต่างกันไปที่เนี่ย นี่ เราไม่ต้องยึดน็อตนะครับ อืม เราไม่ต้องยึดน็อตเพียงแค่ใช้เนี่ยนี่ ใช้นี้ในการต่อ นี่ ใช้นี้ในการยึด โอเค ยึดเสร็จปุ๊บ หลายคนอาจจะงงว่ามันจะต้องยังไงนี่ เราต้อง เราต้องกดอันนี้ครับนี่ กดเลยนะ นี่ กดที่เป็นรูปปุ่มนี้นะ ทีนี้มันก็จะวิ่งให้เราครับ วิ่งเร็วมากเลยนะครับ ผมจะบอกให้ นี่ไงโอ้ เร็วมากครับ อ๋อ ฮะ ก็วิธีต่อรถก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อืม ผมแค่มาต่อรถให้ดูนะว่าวิธีต่อรถทำยังไง หรือว่าถ้าใครแบบ ทำแล้วมันไม่สำเร็จก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะ โอเค บ๊ายบายนะครับผม